สวัสดีเด้อพี่น้อง ไปซื้อของมาพี่น้องเอ้ยระเบิงนะจ้าพุ่นน่ะจะว่าได้อีหยังแน่ อันนี้ก็สิเป็นนมเด้อพี่น้อง จ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งต่างประเทศเนาะจ้าเนาะที่เขามากดติดตามให้ทางช่องเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆจ้า อันนี้ก็สิเป็นขนมปังเนาะจ้าเนาะพี่น้องแบบแข็งจ้า อันนี้ข้าวเจ้าเอามาหุงเนาะจ้าเนาะ อันนี้บักมันในบักม่วงหิมพานต์พี่น้องนี่ นี่ อันนี้ก็สิเป็นอัน สับปะรดบักนัด สิเฮ็ดบาร์บีคิวเนาะจ้ามื้อนี้ อันนี้ก็กะทิ มะเขือเทศมักเล่นล่ะพี่น้องสิเฮ็ดอันสเต๊ะไก่จ้ามื้อนี้ สู่เด็กน้อยกินเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็แฮมโอ้ได้แฮมพร้อมพี่น้อง เด้อ ขนมปัง พริกหวานพี่น้องจ้าป๊าดหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยอยากเอาไปปลูกเนาะพี่น้องเนาะพันธุ์ดีบักคักเลย ขาดบ่ได้ก็คือฮอทดอกพี่น้องนะเบิ่ง พ่อใหญ่มักกินหลายฮอทดอก
Hot dog.
<laughs> แล้วก็ไข่พี่น้อง ไข่ไก่ ได้มาสองแพ็คน้อยๆจ้าพี่น้องจ้า ฝนก็ตกคักคักพี่น้องมื้อคืนนี่ แดดก็บ่มีดอกจ้ามื้อนี้คือเก่าอีกเช่นเดิมนั่นล่ะ โอ้ยไก่ เบิ่งไก่พี่น้องจ้า กินห้าคน ก็สิเสียบไม้ล่ะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้คลิปหน้าเราจังมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะมารีวิวสินค้าให้พี่น้องเบิ่งว่าได้อิหยังแหน่ไปซื้อของจ้า คิดฮอดอัน เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อรักษาสุขภาพ มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า